ซื้อมาแล้วก็มากินคนเดียว ไม่ยอมแบ่งคนอื่นนะครับ <laughs> บอกว่าคนอื่นเขาซื้อแพงกว่าเอเดนใช่ไหมครับ โอ้ไม่เผ็ดหรอครับ
ไม่เผ็ด
โอ้เป็นไงหรอ ไม่เผ็ดวะท่าน ห้ามเผ็ดนะครับห้ามเลอะด้วยนะครับนี่นะครับกระดาษ อืม
อร่อย
อร่อย
ไม่เผ็ดเลย
โอ้ไม่เผ็ดด้วย
มันต้องกินน้ำ
โอ้ ห้ามกินน้ำใช่ไหม โอ
ห้ามกินน้ำเด็ดขาด
้ โอ้เพราะอะไรครับ
มันไม่เผ็ด
<laughs> เดี๋ยวจะคอยดูว่าคนไม่เผ็ด คนไม่เผ็ดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะคอยดู เดี๋ยวจะคอยดูว่าคนไม่เผ็ดจะเป็นยังไง ดูระหว่างรอพี่โปกับพี่เนล่าพี่เนล่าอยู่ข้างในนะพี่เนล่า
อืม
พี่ล่าอยู่ข้างในนะ ดินก็กินรอซื้อมาก็ซื้อมาผู้เดียว แบ่งกับบ่แบ่งผู้อื่นพูดอะคำกับบักไง
อืม
อ๋อ รู้จักด้วยนะว่าไปซื้อเอาเองด้วยนะ ไปซื้อกินเอาเองด้วย
เรียนหมดแล้ว
ครับ อ๋อเก่งมากเลยกินหมดเลยเหรอ <laughs>
หมดแล้ว
โอ้ กินหมดเลยครับ
หมด
โอ
กิน้เลย
เก่งจังเลยกินหมดด้วยโอ้โห เก่งจังเลย
อยากกินอ่ะ
แน่ของน้อง
อยากกินจัง
ขอลองขอน้องสิ
นี่ขอกินเอง
ให้ให้ให้พี่ก่อนได้ไหม
กินดิ
ชิ้นเดียวเราแบ่งปันกันเดี๋ยวถ้าหมดพิทิศซื้อให้ใหม่
ชิ้นเดียว ไม่เอาวันนี้
เอาโอเคเหมือนกันแหละมันเหมือนกันแหละมันรสชาติเดียวกัน
เอเดอา ได้เก่งไหม
ไม่กิน
ดูของในล่าดิ
หมดไม่กิน
เขาเพื่อกินอะไรก็ไม่รู้
เอเดนบอกว่าเอเดนบอกว่ากินอะไรก็ไม่รู้เดินไปบ่นไปพากันกินอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาจำร้านได้ด้วยนะริ้วริ้วริ้วไปร้านนี้แล้วก็ชี้เอาเลยอ่ะ เอเดนตลาดมันเก่งมาก
ตัด
ซื้อของเองเป็นได้แล้วเก่งแล้ว
อ่ะ จะเก่งไหม
<laughs> อันนั้นมันไม่ใช่อาหารเอเดนใช่ไหมใช่ไหมเอเดน
ไม่เอาจะกินอันนู้น
ใช่ไหมเอเดนครับ ไม่ใช่อาหารเอเดนใช่ไหม เอเดนเลยไม่กิน
ให้พาไปซื้อหน่อยอันนู้นน่ะ เว้ยเอาของที่นี่ขึ้นมาเอาของที่นี่ขึ้น
อะไร
ระหว่างรอ
ไม่เผ็ดอันนู้นน่ะ
<laughs> ไม่เผ็ดใช่ไหม โอเคโอเค
อยากกินอันนู้นเหมือนพี่เอเดนน่ะ
นั่น